ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็ หยุดยาวไปหลายวันเลยนะครับ ในช่วง เสร็จ เทศกาลตรุษจีนนะครับ ก็หวยฮานอยก็ ไม่ได้ ออกเนาะมาตั้งแต่วันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมาเนาะจนถึงวันที่ 31 มกราคมนะครับ ก็ เริ่มต้นออกหวยฮานอยตามปกตินะก็ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะ ซึ่งหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะก็เป็นงวดประจำวัน ที่ 2 กุมภาพันธ์เนาะ ก็ถือว่า ได้หยุดพักผ่อนไปเนาะหลายท่านนะครับก็ไปฉลองตรุษจีนกันนะครับ ก็ ถือว่า เป็นการ พักผ่อนนะครับบางท่านก็ยังลุ้น ฮานอยเกี่ยวกับตรุษจีนนะครับ ก็ถือว่า <coughs> ได้พักกันไปนะครับ ส่วนการวิเคราะห์ กลุ่มตัวเลขนะครับใน รอบนี้ก็ยังเป็นการใช้รูปแบบในการวิเคราะห์ ที่เหมือนเดิมเนาะที่ลุงตั่นเคยวิเคราะห์มานะครับส่วนลักษณะของสูตร เป็นยังไงนะครับในงวดนี้ก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู
ตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำ ผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 68 นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่ 1 นะครับ ได้ 0 นะครับ แถวที่ 2 ได้ 1 นะครับ แถวที่ 3 ได้ 0 เช่นกันนะครับแล้วก็แถวที่ 4 นี่ได้ 9 นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับเพื่อที่จะลงใน ตาราง ซ้ายขวานะครับแถวที่ 1 เนาะ0 0 แล้วก็ 1 นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น 9 แถวที่2 1 1แล้วก็2นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น0นะครับ แถวที่3เนาะก็เหมือนกับแถวที่1นะครับได้1ตัวนี้ก็จะได้9นะครับแล้วก็แถวที่4 9แล้วก็0นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น8ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่2 กุมภาพันธ์ 68นะครับ ลุงตั่นให้เด่น0เด่น0รอง1นะครับ <coughs> พี่น้อง FC ชอบ0รูด0ชอบ1รูด1นะครับ ต่อไปก็มาดูชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็น ชุด2ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ00เนาะ00 01นะครับ02 09แล้วก็11นะครับ แถวต่อมา12 81 91 92แล้วก็98นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง10ชุด10คู่นะครับต่อไปก็จะมา พิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่1ที่2นะครับ แถวที่1ที่2เป็นคู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้เนาะ01นะครับต่อมา เป็นแถวที่2ที่3นะครับ เป็นคู่ ขวาเนาะ คู่ขวา1 2เนาะ ต่อมาเนาะต่อมาเนี่ยเป็นแถวที่ 1ที่2นะครับ เป็นคู่ซ้าย ซ้ายเยื้องมาขวานะครับลักษณะนี้เนาะก็คือ02นะครับ แถวที่ต่อไปเนาะ เป็นแถวที่2ที่3นะครับ แถวที่2ที่3นี่เป็นคู่ซ้ายนะครับ09นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นแถวที่3ที่4นะครับ เป็นคู่ ตรงกลางเนาะยังมาขวาลักษณะนี้นะครับก็คือ91นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบ สถิติ3-4งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัวก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบชุด2ตัวคู่ไหนก็นำไปวาง เป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับเมื่อประจำวันที่2 กุมภาพันธ์ 68นะครับลุงตั่นให้0กับ9นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ผลลัพธ์ในตารางเนาะตัวที่เหมือนกัน จะเป็นแถวที่ 1 กับที่3นะครับ แต่ว่าตัวแทรกก็เป็นตัวที่ไล่เลี่ยกันนะครับรวมถึงแถวที่4ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวเลขทั้ง4แถวเนี่ยก็จะสัมพันธ์กันเนาะสามารถที่จะ ดึงไปจับคู่เป็นตัวเบิ้ลได้หลายคู่เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การ เทียบสถิติออกมานะครับซึ่งหลังจากที่มีการ เทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้2คู่นะครับ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้นะครับก็ มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ